โมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ร้านเด็ดร้านดังอีกแล้วนะคะ ของจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ และตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่บริเวณหน้าวัดพระนอนจักรีศรีวรวิหารค่ะ จะเป็นร้านไหนไปไม่ได้นะคะนั่นก็คือร้านผลไม้แช่อิ่มทองสุกนะคะ โดยแม่เป้านะคะ วันนี้โมมากับแม่นะคะ สวัสดีแม่ด้วยค่ะแม่สวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้แม่มาเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็มากับแม่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ โอเคแม่ป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เจอกันอีกแล้วค่ะแม่
เนี่ยจ้า
ออเดอร์มาเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเอาเป็นมะม่วงก่อนนะแม่เนาะ
เอาหนีบหนีบดีกว่า
จ้ะ นี่ แม่ทำไมร้านแม่แบบดูใหม่สดอยู่ตลอดเวลาเลยอะคะของที่ร้านแม่
เหมือนหน้าลูกต้องแต่งทุกวัน
อ๋อ ฮะ
เหมือนหน้าเราต้องทำให้สะอาดและเอี่ยมอ่องทุกวันนะลูกเนาะ
สดๆอ่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอเคไหมลูก
ถ้าใครนะคะ
ได้แล้ว
แม่ล้นกล่องแล้ว <laughs> ปิดได้ปะคะเนี่ย
ได้ได้ได้
น่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะกล่องหนึ่งกล่องนะคะ
หนึ่ง
ต่อไปค่ะ มะกอก
มะกอก
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมะกอกกันนะคะ
อันนี้มะกอกลูกใหญ่ลูก
หูยมะกอกลูกใหญ่แม่
มันเป็นปีแรกของเขาเนี่ยเขาได้ปีนี้เขาได้300
อ๋อ
กว่าโล
โอ้โห
ต้นเดียวนะลูกนะ
ค่ะ
ดูดิทุบแล้วเนาะลูกเนี่ยทุบแล้ว
นี่ขนาดทุบแล้วนะ
ตอนนี้มันอมนะนี่
อมน้ำเหรอคะแม่
มันอมน้ำตาล
ขอบคุณค่ะ น่ากินมากๆเลย
สอง
แล้วก็อะไรอีกคะ รวมหนึ่งกล่องค่ะแม่
รวมทุกอย่าง
ค่ะ นี่ค่ะวืบ แม่ก็จะเริ่มหยิบมะม่วงก่อนนะคะ
ต้นแล้วก็มา
ต่อไปมะกอกค่ะมะปราง
ปาง มะปราง
มะปรางนะคะ
ต่อไปมะดัน
มะดันค่ะ ลูกใหญ่มากเลยมะดันโมชอบมากเลย ทานอร่อยมากเลยค่ะค่ะแม่
อันนี้รวมทุกอย่างนะลูก
ใส่ได้ไหมคะแม่
ได้
ค่ะ
มะขาม
ต่อไปมะขามค่ะ
เอ้ยไม่ใช่
เอ้ย มะ
กระท้อน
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 มะซะเยอะเลย <laughs> โอเคค่ะ
มะเยอะกระท้อนอันนี้
มะขาม
ขามหนึ่งกล่อง อันนี้ล้นหน่อยล้นหน่อยไม่เป็นไรเลย
โอเคค่ะ ค่ะแม่เขาเหมือนกับว่า
สำหรับคนสั่งโมไง <laughs> คน่สั่งโม
ซื้อ ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะแม แม่น่ารักมากเลยค่ะ มีอีกไหมคะอ่ะต่อไปคุณแม่สั่งได้เลยค่ะ
อันนี้ของคุณแม่ใช่ไหม
ค่ะ ร้านก็เปิดทุกวันเลยนะคะแม่
เปิดทุกวันลูก
8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
ใช่ลูกเพราะตอนเย็นยุงมันเยอะ
นะคะ ค่ะ
อันนี้ของแม่แม่อะอะไร
เสร็จเรียบร้อย
อย่างนี้
แม่มะม่วง
5กล่องค่ะ
วะ
คู่นี้
คู่นี้5 กล่อง
แม่เอา 5 กล่องแล้วเหรอแม่ <laughs> แม่เอาห้ากล่องเลย
5 กล่องเลยนะคะ
แม่เอาห้ากล่องเลย
ร้อนแรงเลยนะคะคุณแม่5กล่องเลยนะคะ
แม่เอาห้ากล่อง
นี่
เขาบอกให้ตักให้ค่ะ
จ้ะขอบคุณ ค่ะ
5 กล่องนะคะ
นี่ค่ะ
อาจารย์สองอย่างห้ากล่องเนาะ
2 อย่าง5กล่องค่ะ
นั้นเป็นถาดตรง
ดูค่ะเพื่อน มะขามน่ากินมาก
ใช่
ผสมแล้วนะคะ ผสมได้นะคะร้านนี้
ก็ได้ ผสมได้ลูก
อยากกินอะไรก็ผสมได้บอกได้นะคะนี่
บอกได้ลูก
แม่ก็ให้จนเต็มกล่องนะคะไม่รู้ว่าครึ่งโลหรือเต็มกล่องกันแน่
หนึ่งกล่อง
<laughs> เกินครึ่งโลตลอดอะแม่โชว์หน่อยนะคะ
เต็มกล่อง ใช่ลูกแม่ ตลอด
นี่โอ้โห
ให้มั่งเอามั่งลูกไม่ได้ เน้นเลยลูกเอ้ย
ค่ะ
น่ารักที่สุด
ค่ะแม่
อันนี้เอามะม่วงออกแม่จะเอา
เลยค่ะ
ค่ะ
มะขาม
อ๋อค่ะแม่
แม่เขาจะเอามะขามด้วย
ค่ะ
เราไม่ต้องเต็มเม็ดเต็มหน่วยลูกให้มั่งเอามั่งตาม พ่อหลวงบอกนะเรารักท่าน
ค่ะ ค่ะแม่น่ารักเสมอ
เรารักท่านเราต้องปฏิบัติตัวให้แบบไอ้นี่
ค่ะ
ตามท่านบอก
คุณป้าหนูชอบมากๆเลยอ่ะ
แบ่งปันลูกแบ่งปัน
ค่ะ มะม่วง
มะม่วงลูกอันนี้มะม่วง
โอ้
ตัวนี้มะขาม
มะขาม เต็มเต็มกล่องกันเลย
เปลือกมันติด
อ๋อ นี่ขอดูหน่อยนะคะ
นี่เต็มกล่องลูก้
โอ
เต็มเต็ม <laughs> เต็มเต็มลูก
เต็มเต็มเลยนะคะ <laughs>
แม่ห้ากล่องแม่คงได้4 กล่อง
ค่ะ เหลืออีกกล่องนึงอ่ะนี่ค่ะมะม่วงหยิบไปค่ะ นี่ สดสดสวยๆนะคะ มาที่ร้านแม่ได้เลย คุณแม่เขาทำเองนะคะ แล้วก็แบบคัดด้วยอ่ะ คือแบบ
ฝักใหญ่
คัดใหญ่ๆนะคะ นี่น่ากินมากค่ะ
แม่ชอบของสวยไงลูก
ขอบคุณค่ะ ครบแล้วเหรอคะแม่
ครบแล้วลูกนี่
โอเคค่ะ
3
ยังไม่ครบ
อย่างยังไม่ครบแม่ยังไม่ครบ
ยังนะคะ ยังไม่ครบนะคะแม่ยังอย่างเดียวใช่ไหมคะแม่
แต่แม่ตักอันนี้ครบ ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ นี่ออเดอร์คุณแม่อย่างเดียวนะคะ เนี่ย
นี่ลูกค้า
อันนี้ออเดอร์คุณแม่
ลูกค้าสั่งแม่ไว้
เหรอลูกค้าสั่งแม่เหรอ
ค่ะ ค่ะ
นี
แม่ได้ไม่เหงาไงแม่
่
ค่ะ
แม่เชื่อหนูทำไปเถอะ
<laughs> แม่ช่วยหนูแพ็คด้วยนะคะ แม่เป้า
ช่วย
ช่วยแพ็คช่วยอะไร
แม่คนเก่ง
หูยกระท้อนนี่คือแบบนางขาวมากนะคะโว
น้ำลายส้อเลย
ขอบคุณค่ะ
ห้านะแม่นะ
ค่ะ
กระท้อนมันได้ที่
ค่ะ
มันได้ใหญ่
นี่ค่ะ กระท้อนใหญ่มาก โชว์หน่อยค่ะแม่ ล้นกล่องทุกทีอ่ะ โอ้โห
แม่ไม่มีตักเสมอกล้องเลย
สวยมากปิดได้อยู่ใช่ไหมคะกดเอาใช่ไหมแม่ <laughs>
ปิดได้ลูกยังปิดได้อยู่ ปิดได้ กดแล้วกดแล้ว
อันนี้ไม่ต้องเยอะ
ใครมาซื้อที่ร้านได้อย่างนั้นทุกคนลูก
ค่ะอันนั้นกระท้อนเยอะๆหน่อยนะคะ
พิเศษทุกคน จ้ะ อันนี้ก็สอนเยอะนะแม่นะ
ค่ะ
ได้เลย
น่ากินมากนางขาวมากอ่ะ
ขาวสด
มันต้องลงน้ำตาลเลยไงลูกเวลานั้นน่ะเราต้องตั้งน้ำตาลรอเขาเลยนะ
อ๋อ ค่ะแม่ โหสุดยอดขอบคุณค่ะ
แม่ตั้งน้ำตาลรอปุ๊บหั่นปุ๊บลงน้ำตาลปั๊บ
โอเคค่ะ แล้วก็พริกเกลือของแม่เขาก็เยอะมากๆเลยนะคะ
เด็ดมากเลยพริกเกลือ
พริกเกลืออร่อยกิน เข้ากันมากอ่ะ แม่เป็นคนมีรสมือดีฝีมือดี
เมื่อวานนี้บุรีรัมย์เขาขอสูตร
อ๋
แต่แม่ยังเขาเล่นไลน์ไม่เป็นเขารอลูกเขาทำแล้วเดี๋ยวจะบอกสูตร
อ ค่ะ
น้ำจิ้มให้เขา
อ๋อ
แม่เราต้องเป็นธรรมทานบอกไปเถอะ
ค่ะแม่
เราตายมันก็ไม่ได้ไปกับเรา
โอ้คุณแม่ใจดีมากๆเลยนะคะ
ทิ้งไว้ให้ลูกทิ้งให้หลานทิ้งไว้จริงแม่หนูพูดจากใจจริง
คุณแม่น่ารักมาก อืม
ไม่เคยนี่เลย แม่หนูมีสูตรขนมเยอะนะ ก่อน
เหรอคะ
ทำขนมตาลจริงเป็นกระสอบนะ20 กิโล
โอ้โฮ คุณแม่คิดสูตรเองหรือว่าได้สูตรจากคุณแม่อีกทีหนึ่งอะคะ
ได้สูตรจากแม่มาขอบคุณบรรพบุรุษ
อ๋อ
เพราะแม่ให้มาเนี่ยแต่แม่ก็ยังมีชีวิตอยู่นะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ต้นตระกูลแม่เป็นพวกแช่อิ่มกับน้ำพริก
อ๋อ
อ๋อแช่กับน้ำพริก
นี่โอ้โฮ
น้ำพริกกับ แช่อิ่ม
นี่ๆๆแม่เลือกชิ้นให้ด้วยนะ
อันนี้เลือกชิ้นเดี๋ยวชิ้นไหนไม่สวยไม่ให้ไปนะ
นี่ นี
แม่เอาไว้เอง
่ <laughs> สุดยอดค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้เราดูใกล้ๆนะคะเพื่อสัมผัส เขาเรียกว่าไงอ่ะ สัมผัส ความรู้สึก เขาเรียกว่าไงวะ จะได้สัมผัสสินค้าใกล้ๆอ่ะสัมผัสผลไม้แช่อิ่มใกล้ๆอ่ะเนี่ย ได้รู้ว่ามันเต่งมันสดแค่ไหนนะคะนี่ โอ้โห แม่
เนี่ย
น่ากินมากค่ะ
แม่กี่กล่อง ให้ดูก่อน
5 กล่องค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดินปิดไปเลย
มีมะยมนะคะ มะดันนะคะ องุ่นนี่ค่ะ มะม่วงค่ะ
นี่แม่อยู่
มะขามอะไรนะคะ
แม่ แม่เยอะเนี่ยวันเนี้ย
มะปราง มะจานนะคะ แล้วก็เป็นนี่ค่ะมะขามค่ะเอ้ยไม่ใช่กระท้อน
กระท้อน
แม่ยังมะม่วงเหรอคะ
ค่ะมะม่วงกับองุ่นสี่
โอเค มะม่วงกับองุ่น4นะคะ โหยสด น่าจะกรอบนะคะน่าดูอ่ะ โห ตายแล้ว
ใจ
นี่ค่ะ
มันจะติดค้างใจอยู่นะ
แม่เขามีแบบทัศนคติที่ดีมากๆเลยนะคะ นะ
ต้องถึงมัน
ลูกค้าก็ชอบน้ำบางคนนะคะค่ะ
น้ำมันคุกคิก มันจะอร่อย
นี่
ถ้าเกิดแม่เอาน้ำไปด้วย
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาที่สิงห์บุรีนะคะก็ขอเชิญที่ร้านแม่เป้าได้เลยนะคะอยู่บริเวณหน้าวัดพระนอนจักรีวรวิหารนะคะ แม่เป้าใจดีมากๆเลยแล้วก็เปิดทุกวันเลยนะคะราคาถูกมากไม่แพงเลยค่ะเพื่อนๆกล่องนึงแบบ ความจริงอะแมวขายชุดหนึ่งครึ่งโลแต่ชั่งไป8 ขีดอะ
มันอยู่ในน้ำ
มันอยู่ในน้ำแม่บอกอยู่ของอยู่ในน้ำก็ต้องชั่งเผื่อๆอย่างนี้นะคะ โหฉ่ำมากค่ะมงลงมากแม่
แต่
ดูดิขาวมากเลยน้องขาวมากเลยขาวอมชมพู
สามนะแม่
3แล้วค่ะ
แม่อะไรจ๊ะ มะม่วงเอ้ยมะขาม
ค่ะ 3 อย่าง 10
สามอย่างจ้ะอันนี้เหรอแม่
ไม่ใช่ค่ะ
สองอย่างรวม
รวม อันนี้อย่างเดียวเลยค่ะ 3
3
อ๋อ
อันนี้อีก 3 คือว่า 3 อย่างเนี่ย 10 กล่องค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะมะขามนะคะนี่เป็นฝักๆ ขอบคุณค่ะแม่ ดูดิ ยาวมาก ยาวมากค่ะมะขาม
มันเป็นมะขามธรรมดาลูกไม่ใช่มะขามกระดานนะลูก
อ้าวไม่ใช่มะขามกระดานเหรอคะแม่อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะมะขามกระดานทำไม่ได้นะลูกมะขามไทยนี่แหละมะขามธรรมดานี่แหละ
อ๋อ มะขามไทยธรรมดา
มะขามที่เขาทำมะขามเปียกอ่ะแต่แม่คัดมาไง
อ๋อ โห
มะขามกระดานมันจะทำให้แบบว่ามันเละไม่เป็นแบบนี้แล้วก็เม็ดจะไม่ร่อนมันจะ
อืม ค่ะแม่ อันนี้ชื่อพันธุ์อะไรแม่
มันมะขามธรรมดาเลย
มะขามธรรมดานะคะนี่
เนี่ย แต่แม่คัดมา เขาเรียกมะขามอะไร
ดูค่ะ
เนี่ยมะขามพันธุ์ธรรมดา ธรรมกระดา
พันนะคะ
เนี่ย อือหือ ว้าว
ต้นกับ
<laughs>
สามนะแม่
3แล้วค่ะ
ม่วงสามเดี๋ยว
มะม่วงอีกสามนะ
มะม่วงอีก3ค่ะ
แม่มีออเดอร์เยอะว่ะ
แม่หมดโหลแล้วอะ <laughs> แม่คะ
แม่ของหมดโหลแล้ว
โนถ่ายมันจะได้ถ่ายได้เยอะ
ขอบคุณค่ะ อืม จัดไปเลยยั่วๆค่ะแม่ อืม โอ้ แม่เขาเรียงไว้ในแบบโหลอ๋อมีคนถามว่าอันนี้เป็นกระจกหรืออะคริลิกคะ
กระจกลูก
เป็นกระจกนะคะแม่ที่ใส่นี่เป็นกระจกหนา
กระจกหนา ก็เป็นกระจกหนา
นะคะ เป็นแบบกระจกหนานะคะ
ต้องสั่งทำ
นี่ค่ะ
เราจะขายยังนะให้แม่สั่งให้ไปเลย
อืม อ๋อ
เพราะว่ากระจกมันจะได้ไม่ บิไงลูกถ้าเขาใส่ตรงขอบไม่ดีมันจะบิ
ค่ะ อ๋อ
น้ำแรงดันของน้ำมันจะให้โหลแยะ
แล้วมันก็จะรั่วใช่ไหมแม่อืม
ใช่เลย โหลจะแตก
มีอีกกล่องนึงอีกกล่องนึงอันนี้
จ้ะ
แล้วก็มะกอก
อันนี้มะกอก
ค่ะ
มะกอกลูกใหญ่มากค่ะฉ่ำมากค่ะวันนี้
ทุบแล้วเนี่ยลูก
โหทุบแล้วนะ
เด้งมาหมดเลย
เด้งมาใหม่อีกนะคะ
อันนี้ปนด้วยค่ะ ปนก่อน
ปนค่ะแม่
ปนเอาออกค่ะ ปน
ค่ะ อันนี้จะเอา
อันนี้ด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
กี่กล่องแม่
กล่องเดียวค่ะโอเคครบติดครบไปนะ
ผลไม้ แช่อิ่มร้านแม่เป้า
ค่ะ 2 4 6
นามสกุลแม็กเลยเหรอ
มาดัน ร้านแม่เป้าเปิดแต่เช้ามากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะนี่อันนี้ลูกค้าสั่งเยอะมากเลยพริกเกลือกะปินะคะเข้ากันกับ ทุกอันเลยแล้วก็มีพริกเกลือบ๊วยนะคะ
อันนี้ปลาหวาน
แม่โยกโยก
อยู่
แม่ยกได้เลยนะคะโว้ข้นมาก
น้ำปลาหวานมีแต่กุ้งครับเนี่ย
ใช่น้ำปลาหวานมีแต่กุ้งนะดูดิ
ถ้ามันงั้นมันจะไม่แซ่บกระลูกมีแต่น้ำ
โห อ๋อถ้าอย่างนั้นจะไม่แซ่บนะคะ
มันจะไม่แซ่บ อย่างนี้มันติดเวลาเรา จิ้มอ่ะมันก็จะติด
ค่ะ อ๋อ
มันได้อรรถรสในการกินนะ
สวัสดี 21คนดูด้วยนะครับ
แม่สุดมากค่ะแม่ค่ะดูดิโอ้โห
นี่ใส่น้ำใส่มันก็มี
อ๋อส่วนน้ำก็มีนี่
แต่มันตัก
นั่นแน่
นี่ค่ะ
เวลาตักต้องตักให้เขาแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแม่
ขอบคุณ
ผสมค่ะ
อ๋อโอเค
2 14
อันนี้สั่งได้นะครับ
16
คุณดูที่
8
FC ที่อยากได้สินค้าสั่งได้นะครับสั่งได้
20 อันนี้ให้แม่ไปอย่างละ20นะคะเหลือก็ไม่เป็นไรนะ
จากเพจคุณโมนะครับ
ส่งทั่วประเทศ
แม่นะ
อืม
นี่เข้มข้นเลยนะคะ คือแบบเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงเหนียวเข้มข้นมากอ่ะ
โอ้
<laughs> ไม่ได้ดู
คือ ทำนานไหมคะแม่กว่ามันจะเหนียวเข้มข้นแบบเนี้ยน้ำตาลอ่ะ
วันหนึ่งอ่ะ
วันหนึ่งเลยนะแม่โอ้โห
แม่เคี่ยวหม้อใหญ่ด้วยไงหม้ออยู่ด้วย
โหนู่นค่ะแม่เขาห้อยหม้อไว้น่ารักนะคะเหมือนแบบเหมือนอยู่บ้านอ่ะเนี่ยดูดิ
แม่ชอบ <laughs> อยู่
เหมือนอยู่บ้านเลยนะคะเนี่ยแบบแล้วก็หลังคามุงแฝกน่ารักน่ารักมีหน้าตรงหน้าต่างแล้วแม่เขาก็แบบใส่เป็นชุดไทยนะคะแล้วก็เป็น อะไรนะหมวกงอบ ขวัญ
จำไม่ได้แน่เลยชื่อ
ขวัญก็หลานขวัญไง
ไม่จำไม่ได้แล้ว
หลานขวัญไงคะ ตอนนี้โมก็ไลฟ์สดไปด้วยนะคะ นี่ค่ะโอ้ ว้าว เรียงเป็นแถวแถวแนวแนวเลยอ่ะ
ให้แม่ไป
อือหือ
เหลือไม่เป็นไรนะแม่นะ
ยอดค่ะ
ค่ะ เหลือก็ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะแม่ตั้งไว้งั้นแหละ
นี่ อ่า
ตั้งไว้งั้นเลยเนี่ย 2 4 6 8ให้แม่ไป10 กระปุกเผื่อแม่จะไปเจอมะม่วงสด <laughs>
โอ้โห
แม่ไปเจอมะม่วงสดแม่ก็กินได้เลยเนี่ย
ดูดิ คุณแม่เขามีแต่ให้นะคะเนี่ย
หม่ำได้เลย หม่ำได้เลยไปเจอมะม่วงสดนะแม่ ปกติมีที่ร้านแต่วันนี้ไม่มี
สุดยอดมากค่ะ
อ๋อ แอบให้มั่งก็ได้
บ้างนะคะ
ใส่บ้างให้บ้าง
นี่ดูค่ะโอ้โห
ความสุขของแม่นี่คือความสุขที่แท้จริง
นี่คือความสุขที่แท้จริงนะคะแม่ เออ ช่วยเขียนหน้ากล่องได้ไหมคะว่าของแม่ <laughs> เดี๋ยวจะได้ไม่
เขียนหน้ากล่องด้วยเลย
ค่ะจะได้ไม่อันนี้กัน
อุ้ยของโมก็มีอะไรบ้างนะ
ของโมยังไม่ได้ตัก
อ๋อของโมยังไม่ตัด
ค่ะโมมีแต่ในแพ็ค
เอง
โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
จ้า
อย่าลืมมาร้านแม่เป้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบาย
ย ขอบคุณมากค่ะแม่เป้า
จ้าสวัสดีจ้า
<laughs> โอเค